การสุ่มทีเดียวไปเลยนะคะ 5 ครั้งมาจะออกอะไรนะ อ่ะกดสุ่มไป วาดยันนะคะ วาดแบบมั่วๆ จะได้อะไร มาคือเน็ตมันดึงอะทุกคนมันโหลดมันก็เป็นเงี้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มนะคะ ก็จะอยู่กับวงแหวนเวทคนเหงา ก็จะเป็นการเชิญ skin คนเหงานะคะ การันตี 60 ครั้งนะคะ ประมาณ 300 คูปองอะ สะสมหัวใจได้นะคะ เพื่อแลกรางวัลได้ในร้านค้าก็คือวันตั้งแต่วันที่ 22 นะคะ ถึงวันที่ 28 ซึ่งไอตัวหัวใจ mini heart เนี่ยเราก็ยังได้ไม่ครบเลยนะคะ เราก็คิดว่าจะเก็บแล้วก็ไปแลก skin ที่อยากได้นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ROV เนี่ยเป็นอะไรกับคนเหงานะคะ ตั้งแต่มีเพลงเลือดอะไรก็ไม่รู้มาละนะ เพลงเลือดกูบีแล้วก็อะไรประมาณนี้นะคะ ปึ๊บเดี๋ยวเรากดมาตรงร้านค้าก่อนนะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวงแหวนเวทคนเหงา
โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม ROV เพียงใช้ Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย
เรามาดูกันดีกว่าก็จะมี ก็โปรไฟล์โรงเรียนปีศาจ skin คนเหงาเนี่ยนะคะ ก็จะมี skin ตรงเนี้ยนะ ที่เขาอันนี้ก็เป็น skin ตัวเรียวมานะคะ limited สีส้มไปแบบรวดเร็วนะคะ skin คนเหงานะคะ มันก็จะมี skin เนี่ยที่เขาขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะคะ ต่อไปมาหลอดเป็น skin ฮาโลวีนนะคะ นี่ประมาณนี้ ปึ๊บนี่นะคะมาหลอด ท่าเขาเยอะจัง ต่อไปนะคะเป็น skin ตัวคิวเลน เป็น skin ระดับ limited ส้มนะคะ เราคิดว่าถ้าเลือกรับนะ ทั้งหมดเนี่ยก็คงเลือกเป็น skin ตัวคิวเลนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมันจะคุ้มที่สุดละ แล้วก็จะมี skin ซานิดนะคะ AIC 2020 2017 นะ สวยอยู่นะนี่มาบ่อยอยู่นะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็น skin เอลซูในราคา 510 คูปอง เป็น skin ระดับวอลเลนะคะ ราคาไม่น่าถึง 510 ถ้าซื้อตอนวอลเลมา ถัดมานะคะเป็น skin คิกซี่ อันนี้ก็วอลเลเหมือนเดิมนะคะ skin วอลเลโอเคค่ะ ตัวมีน่านะคะก็วอลเลอีกแล้ว โอเคค่ะไม่ต้องไปสนใจนะ มาสนใจที่หัวใจสลาย เอามันคือหัวใจสลายอ่ะมันไม่ใช่ mini heart หรอ เฮ้ยทุกคนมันคือหัวใจสลายเว้ย ตอนแรกก็คิดว่ามันคืออันนี้นะคะ ตัว mini heart เนี่ยจริงๆก็คือแบบอยากได้หัวใจ mini heart เนี่ยนะคะ เก็บไว้สุ่ม อันนี้คือใช้ 17 นะคะ ใช้ทั้งหมด 10 17 คือกรอบโปรไฟล์ใช้ 80 เลยอะโคตรเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวเรานะคะมาซื้อตรงนี้นะ เป็นแพ็คกุหลาบดำนะคะ กดซื้อไปเลย 12 คูปองนะคะ จะได้ทั้งหมด 5 ดอก กดเปิดไปนะคะปึ๊บ กุหลาบดำมาแล้ว อันนี้คือมันลดราคานะ มานะคะ สุ่มวงแหวนเวทกันเลยดีกว่านะคะ ก็การันตี skin คนเหงาในทุกๆ 60 ครั้งก็ เดี๋ยวจะรวมราคาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ <laughs> แล้วก็กรอบโปรไฟล์โรงเรียนปีศาจ 0.10 ตาเจอ skin คนเหงานะคะ 0.01 หัวใจสลาย 11.35 เอโมจิเอฟเฟกหรือชิ้นส่วนรูนะคะ จะอยู่ที่ 88.20 ก็คือ รู้สึกว่าราคามันก็แรงอยู่นะ เปอร์เซ็นต์ราคามันไม่แรง เปอร์เซ็นต์มันน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มทีเดียวไปเลยนะคะ 5 ครั้งมาจะออกอะไรนะ กดสุ่มไป วาดยันนะคะ วาดแบบมั่วๆ จะได้อะไร มาคือเน็ตมันดึงอะทุกคน มันโหลดแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย นี่นะคะ จะได้เป็นชิ้นส่วนรูนทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ เราจะไม่สุ่มแล้วนะ ก็คือเดี๋ยวเรามาพูดถึงความประเด็นความคุ้มค่านะคะ ที่การันตีออกทุกๆ 60 ครั้งเนี่ย จะได้อัญเชิญไปเลยนะ ก็คือก็ให้สุ่มไปเลยไม่ดีกว่า 60 ครั้งนะคะ ก็คือราคาที่จะได้ skin นะคะ จะอยู่ที่ 300 คูปองนะคะทุกคน เน้นย้ำอีกทีนะคะว่า 300 ถ้าได้ skin นะคะ แนะนำว่าให้เลือกรับเป็นตัวซานิดนะ ถ้าไหนๆก็สุ่มตั้ง 60 ครั้งอะเราคิดว่าหัวใจสลายมันก็น่าจะออกแหละ 300 คูปองเนี่ยอาจจะได้ skin ถาวรด้วยนะคะ อาจจะได้เป็นหัวใจสลายจนได้ skin ถาวร ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันออกน้อยมาก แล้วก็ราคาคูปองมันน้อยนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันมีลุ้นน่าสุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะคะ หรือว่าอาจจะคุ้มก็แล้วแต่คนนะ แต่ส่วนตัวเราคิดว่าไม่น่าเก็บนะคะ กิจกรรมนี้ ก็คือไม่มีเงินแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ